รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงใต้นะครับทางช่องสิบเอ็ดภาคใต้ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างจังหวัดสงขลาฝั่งที่ผมยืนเป็นเบื้องหน้านี่คืออำเภอระโนดสงขลานะครับด้านล่างเป็นอำเภอควนขนุนของจังหวัดพัทลุงนะครับ สะพานแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ หลายคนชื่นชอบแล้วก็มาที่นี่เพื่อจะดูทัศนียภาพที่สวยงามนะครับมีสะพานที่ยาวประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับแล้วก็ ข้างๆเนี่ยจะมี เป็น พื้นที่ของทะเลสาบนะครับเป็นน้ำแล้วก็มีควายที่จะลงไปกินหญ้านะครับมีนกธรรมชาติมากมายนะครับทัศนียภาพสวยงามเพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านไปแถวนี้นะครับสามารถแวะชมธรรมชาติที่สวยงามได้กับพื้นที่ท่องเที่ยวของทะเลน้อยของอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงแล้วก็พื้นที่รอยต่อไปที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้บันเทิงใต้เช่นเดิมนะครับมีเรื่องราวของความบันเทิง มามอบให้กับผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมนะครับจะเป็นอะไรนะครับดูกันเพื่อความผ่อนคลายกันต่อไปกับบันเทิงใต้ช่องสิบเอ็ดภาคใต้เชิญรับชมครับ
เมื่อเอ่ยเอ่ย เอ่ยเมื่อนั้น นางสีดา เยาวยอด แอบมองตามช่อง อายบัญชรชัย ใน เนตรศพเนตร เอ่ยพระสี อายความรัก อายประจักษ์ อายในจิต ฉุกคิด สว่าง รัก ในอุรา อายอาวรณ์ บางอ่อน หลบเนตรเอ่ยรามา
เมื่อเอ่ย เอ่ยเมื่อนั้น ท้าวชนก จักรวาทเอ่ยนา ทางมีมาธุรส วาจาเป็นดัง มหา วาที
เดชะ ข้าครอง ทศพิธ ทางประกอบกิจเป็นเรือสี ด้วยราย โอรส และบุตรี บัดนี้เทวีเป็นที่อาดา ให้ลูกรัก สืบวง ดำรงพิภพไป ภายหน้า เป็นกษัตริย์กรุงใด บรรดามา วาสนา ควรคู่ด้วยลูก รัก จงยก ธนู มอลี คันดีขึ้นได้อย่าให้ หนัก เราจะ อภิเษก ธิดา รัก เคียงคู่สมศักดิ์ส บา กัน
บัดนี้ได้สุภฤกษ์มงคล เทวาทุกหน ก็ประจักษ์ เชิญทุกทุกองค์ที่ประทับ ซึ่งประสงค์ยุพาพัก เข้ายกมหา ธนู โมลี
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น ท้าวชนกเอ่ยจักรวรรดิเอ่ย รังสรรค์ เอ่ยเห็นกษัตริย์ยกศีล เอ่ เอยไม่เคลื่อนกัน ทรงทานเอย สนเทเอย ในอินทรีย์ จึง มีพระ ราช เอยชะองค์การดูก่อนเอยกุมารเอย ทั้งสองสิงห์ ผู้วง จักรพรรดิ เอยสวัสดีบัด นี้ เอยสิ้นกษัตริย์ ทุกภา รา
เชิญเจ้า เข้ายก สอนส่ง ของพระอิศวรเอ่ยนา ถา อย่าให้เสียที ที่ได้มา ดันดัดลัดป่า นา วัน
ดูก่อนพระศรีอนุชา เจ้าจงเข้าไป ยกมหา ธนูโมลี ดูทีว่าจะยากสักเพียงไร
พระลักษณ์น้อมรับว่าที่พระเชษฐา บุตรถ้าโจรมายังแผ่นที พลางขยับจับธนูโมลี เห็นขยื่นเขื่อนขยับ จึงกลับมา มิชาที
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น พระ รามทรงสวัสดิ์เอ่ยรัศมีเอ่ยเห็นพระลักษณ์กลับมา เอ่ยอัญชุลี รู้ที่อนุชาเอ่ยวิลาวัน มีความชื่นชมเอ่ยสมนัส ดังได้สมบัติเอ่ยสวงสวรรค์ เสด็จเยื้องอย่างเอ่ยจรจรันจากอาจ สุวรรณเอ่ยอลงกรณ์
ถึง จึงยื่นพระหัตถ์ขวา อันมีลัคนาประภัสสร
จบไปแล้วครับบันเทิงใต้นะครับความบันเทิงเพื่อพี่น้องชาวใต้ทางช่องสิบเอ็ดภาคใต้นะครับก็รับชมเพื่อความผ่อนคลายกัน นุกๆร่อยๆกันนะครับแรกแล้วก็เป็นการ บรรก็เรียกว่าบรรเทาความเครียดในช่วงภาวะวิกฤตพันนี้แล้วครับ แล้วก็ฝากกันเช่นเดิมนะครับจุดที่ผมยืนก็คือจุดระว่างกลางระว่าง ทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงด้านล่างผมนะครับแล้วก็ด้านหน้าผมนี้ก็คือเป็นอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเส้นทางเชื่อมกันนะครับมีสะพานข้ามทะเลสาบตรงนี้ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับทัศนียภาพสวยงามมาแลควายลงไปกินหญ้าในน้ำนะครับแลนกธรรมชาติมากมายฝากมาเที่ยวกันนะครับไทยเที่ยวไทยจะได้แบ่งปันนะครับเรื่องของน้ำใจแบ่งปันเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเอ่อเงินทองนะครับกระจายรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนกันนะครับ เวลาของบันเทิงใต้หมดแล้วครับทีมงาน เอ็น บี ที ภาคใต้โดย NBT NAKHON SI THAMMARAT ผมและก็ทีมงานลาพร้อมกันนะครับขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ